สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเล่นน้ำกับสัตว์ของเล่นกันดีกว่า มีตัวอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ตัวแรก ม้า เจ้าม้าจะพาเล่นน้ำ โอ้โห ดำน้ำก่อนเลยดีกว่า horse ม้า horse ม้า ตื่นตื่นตื่นเจ้าหมา dog หมา โอ้โห ตัวนี้ฟองเยอะ dog หมา zebra ม้าลาย มอ Buffalo ควาย อ้าว buffalo มีสองสี ตัวเมื่อกี้สีเขียว ตัวนี้สีส้ม Orange สีส้ม มอ Cow วัว มาแล้วตัวสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำว่ายน้ำมาแล้วจ้า ตัวอะไรเอ่ย Crocodile จระเข้โอ้โหตัวนี้ดำน้ำได้นานมากเลยนะ อีกัวน่ะ กิ้งก่า และตัวสุดท้าย dinosaur ไดโนเสาร์ ตัวนี้กินพืชนะจ๊ะ bye bye และพบกันใหม่ ฝากติดตามมานะจ๊ะ bye bye.